สวัสดีค่ะกุ๊กนะคะ จากเพจแกะกราฟกับกุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะกุ๊กจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่านอกจากสินค้าหุ้นนะคะที่เราสามารถซื้อขายกันในตลาดหุ้นได้เนี่ยมันมีสินค้าอื่นๆอะไรอีกบ้างที่เราสามารถซื้อขายกันในตลาดหุ้นไทยได้ค่ะ กุ๊กยกตัวอย่างจากหน้าจอสตรีมมิ่งค่ะที่ทุกคนมีเหมือนกันเนาะลองสังเกตตำแหน่งนี้ค่ะตำแหน่งที่เขียนว่า TFEX ค่ะ TFEX เนี่ยค่ะเขาคือตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะเขาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดูแลสินค้าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทั้งหลายเลยอะค่ะที่มีซื้อขายในตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ เกริ่นนิดนึงค่ะตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยค่ะเนื่องจากมันเป็นตัวเป็นสัญญาค่ะมันไม่มีค่าในตัวเองดังนั้นมันจึงต้องมีสินค้าอ้างอิงตัวมันอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวกุ๊กจะเล่าให้ฟังค่ะว่าบ้านเราเนี่ยมีสินค้าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงสินค้าอะไรบ้าง มาที่อันแรกค่ะ คอลัมน์ Equity Index Future SET50 Index Future คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงตัว SET50 ค่ะหรือที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่า TFEX นั่นเอง มาที่ 2 Bank Index Future Commercial Index Future Energy Index Future Food Index Future และ ICT Index Future ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงดัชนีหมวดธุรกิจค่ะอันแรกก็คือหมวดธนาคารอันที่2ก็คือพาณิชย์ อันที่3คือพลังงานอันที่4เป็นฟู้ดแล้วก็อันนี้เป็นสื่อสารค่ะ ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงทองคำค่ะแต่ละอันมีความแตกต่างกันค่ะ Gold O คือทองคำที่เป็น Gold ออนไลน์ค่ะ เราจะซื้อขาย Gold ออนไลน์เนี่ย บนค่าเงินดอลลาร์ ส่วน Gold 10 Gold 50เนี่ยเราจะซื้อขายทองคำที่อ้างอิงทองคำที่เป็นทองคำบาทไทยอะค่ะ ส่วน Silver Future เนี่ยค่ะมันคือการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่มีสินค้าอ้างอิงเป็นตัวโลหะเงินค่ะ มาที่อันนี้บ้าง Currency Futures คือการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าที่มีสินค้าอ้างอิงเนี่ยเป็นค่าเงินดอลลาร์ US Dollar Future ส่วนอันนี้ Interest Rate Future อันนี้ค่ะมันเป็นตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยค่ะ3เดือน อันนี้ค่ะ เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะที่อ้างอิงกับพันธบัตรรัฐบาลค่ะอายุ5ปีค่ะ มาตรงนี้บ้าง Single Stock Future หลายๆคนอาจจะรู้จักอันข้อนี้ค่ะ เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงตัวหุ้นใหญ่ในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ Agriculture Index Future เป็นสินค้าอ้างอิงค่ะ ที่อ้างอิงตัวสินค้าเกษตรค่ะ สินค้าเกษตรนั้นมีอะไรบ้าง สองอันนี้ จะเป็นยางแผ่นรมควันชั้น 3 ส่วนอันบนค่ะ JRF เนี่ย มันจะเป็นตัวยางแผ่นรมควันที่ซื้อขายอยู่ในตลาดที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนข้อนี้ค่ะ Defer Contract หรือ Gold D Defer Contract เนี่ย มันเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงตัวทองคำเหมือนกันค่ะ แต่มีความแตกต่างจากด้านบนตรงที่ว่าอันนี้เนี่ย มันสามารถ ชำระราคาเป็นแล้วก็แลกเปลี่ยน เป็นทองคำจริงได้ด้วยค่ะ ทีนี้รายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมให้ลึกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจที่จะเทรดตัว ฟิวเจอร์ หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าพวกนี้ค่ะ เพราะว่าสินค้าพวกนี้มีความเสี่ยงมากกว่าตัวหุ้น จริงๆสินค้าทุกตัวมีความเสี่ยงหมดอะเนาะ ต้องมีความรู้ก่อนการลงทุนนะคะ ก่อนจะจบไปค่ะ นอกจากตัวฟิวเจอร์ที่เราสามารถซื้อขายกันในตลาดหุ้นได้นะคะ มันมีสินค้าอีกอันหนึ่งค่ะ ที่มันสามารถซื้อขายกันในตลาดหุ้นไทยได้เหมือนกันก็คือออปชันค่ะ ใครอยากทราบว่าตัวรายละเอียดของออปชันเนี่ยมีหน้าตาเป็นไงลองเข้าไปดูอ่ะ ปัจจุบันเนี่ยเทรดกันอยู่ที่ ซีรีส์นี้ค่ะ ณวันที่ 14 เมษายนนะคะ กุ๊กอัดคลิปวันที่ 14 เมษายน ก็ประมาณนี้ค่ะ กุ๊กมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ว่า ถ้าเกิดเราสนใจสินค้าอื่นๆ นอกจากหุ้นเนี่ย เราสามารถเทรดอะไรได้บ้างในบ้านเราค่ะ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวกุ๊กจะทำคลิปออกมาแชร์ให้ทุกคนฟังใหม่นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ